สีดำมาอีกแล้ว หนึ่งคัน ใครชอบสีดำ รถเดิมๆ รถมือเดียวเดิมๆ ปี22จดทะเบียนปี65รถเดิมๆ เครื่องไม่เคยแกะ สตาร์ททีเดียวติดเครื่องนิ่มมาก สนใจสอบถามได้ นานๆมาทีสีดำ ไม่ 9,000เครื่องเดิมๆไม่เคยแกะ ชุดสีสวย สวยทั้งคันเลย สีดำล้อดำเบาะแดง ใครชอบสไตล์ดุๆก็ ทักมาสอบถามได้ ใช้งานน้อย